สวัสดีครับพี่น้องนะพี่น้องแฟนพี่น้องแฟนหมอลำครับนะครับ เค เอฟ ซี พี่น้องฮักแพงแบ่งปันหมอลำสุริยามาลัยทองครับมื้อนี้ครับผมมากินอาหารแบบง่ายๆสไตล์สไตล์แบบคนไม่ค่อยมีเวลาได้ทำนะครับกับข้าวกับน้ำครับก๋วยจั๊บคือเก่าครับพี่น้องนะครับนะฮะหน้าที่ว่าการอำเภอเจ้าเดชครับผมอำเภอตะการเป็นคนครับหลังจากนะครับเฮ็ดภารกิจนะครับเอาข้าวเอาน้ำให้ลูกให้เต้าเรียบร้อยนะครับก็มารับผู้จัดการนะครับรับแฟนนะครับเพิ่นไปเฝ้า แม่อยู่โรงบาลนะครับมาหาเพิ่นกินข้าวเนาะนะครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับพี่น้องสดร้อนๆนะครับก๋วยจั๊บเจ้าเด็ดนะครับ เอ้ยกินแต่เส้นน่ะเขาจะเป็นเส้นหมดแล้วครับพี่น้องครับนะครับกินคือเก่า กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะครับสำหรับอ่าคนที่แห้งเนาะกินร้อนๆก็สิแซ่บแต่ว่าผมบ่ได้กินเหล้าครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับพักผ่อนนะครับช่วงนี้เนาะกินหลายๆก็สิโตนไตสิโตนตับครับพี่น้องครับ บ่นัวปานใดเติมน้ำตาลเติมน้ำปลาใส่บักพริกเออใส่น้ำส้มเข้าแล้วคนๆๆๆเข้ากันก็ลองชิมเบิ่งนะครับเออแซ่บอยู่บ่นี่บัดนี้ บ่เว้าหลายครับพี่น้อง <coughs> ทำหน้าที่กินอย่างเดียวนะครับบ่แพงเดะครับพี่น้องครับถ้วยละห้าสิบบาทครับ นะครับอาหารจานด่วนนะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ มาแวะมายามได้ครับพี่น้องผมสิพามากินครับแซ่บอีหลีครับสมซาสมลือนะครับ ช่วงนี้ก็ว่างครับพี่น้องครับงานลำก็ห่างแหน่แล้วล่ะ นะครับเริ่มสตาร์ตใหม่ก็วันที่หนึ่งเดือนหน้าพฤศจิกายนครับนะครับฤดูกาลนะครับกฐินเนาะนะครับพี่น้องครับก็มีงานกฐินก็พอเข้ามาได้แหน่โอ้เส้นก็จะแม่นตัดขาดยำก็บ่ขาดจะแม่นเหนียวโพโลพองาก็จั่งว่าอ้าวให้เบิ่งหน้าตาครับเป็นตาแซ่บบ่ล่ะพี่น้องนะครับโอ๊ยผู้ลางคนเพิ่นก็ว่ามันเป็นตาแสบท้องแท้เพิ่นว่า
Wow.
No.
เออแสบท้องอีหลีครับเออ ผู้จัดการผมก็กินนะครับผมมื้อนี้นะครับสิโตนสาดบ่ได้นอนเบิดคืนเดะเพิ่นก็ดายเอ้าบ่เป็นหยังครับพามากินก๋วยจั๊บซะก่อนจั่งไปนอนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับช่วงนี้นะครับ ก็ต่างไผต่างคนก็ยากไผยากมันครับพี่น้องก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับนะครับพี่น้องเฮ็ดภารกิจเฮ็ดหน้าที่การงานหยังก็ตามแต่นะครับก็ให้สมมุ่งมาดปรารถนาครับไชสิออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วนะครับก็ให้พี่น้องโชคพี่น้องหมาน ก็บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ก็มีแต่มานั่งกินก๋วยจั๊บให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะก็คุยกับเว้าบรรยายกับพี่กับน้องนะครับพี่น้องฮักแพงกันสู่ผู้สู่คนนะครับมีการมีงานก็เอิ้นได้ครับบ่ยากพอดีครับ อ่า พอแต่กินข้าวได้ครับพี่น้องส่วนมากสิกิน บ่หลายปานใดนะครับสิเป็นเน้นไปทางน้ำพู้นล่ะ <laughs> นะครับ ก๋วยจั๊บก็เส้นเหนียวเหนียวถ้วยบักใหญ่นะครับถ้วยละห้าสิบบาทพอซื้อพอซื้อพอกินดีๆครับพี่น้องครับเอ้าบ่มีหยังหลายพี่น้องขอตัวกินข้าวกินน้ำซะก่อนครับให้พี่น้องฮักแพงแบ่งปันครับพี่น้องโชคพี่น้องหมานสู่ผู้สู่คนนะครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับอยู่ดีมีแรงอยู่แดงมีฮีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้สู่คนครับคิดเงินให้ไหลมาเป็นกองคิดทองให้ไหลมาเป็นหาบครับฝากบักหล้าสุริยามาลัยทอง ไฟอีกจักคนในเด้อครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ กดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ